ใครที่อยากจัดฟันนะคะ ลองดูนะคะว่าจัดฟันแล้วจะหน้าเปลี่ยนไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้จอยจะพาไปดูรูปนะคะ สมัยที่ยังไม่ได้จัดฟันนะคะ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็น้อยกว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้น้ำหนักจอยประมาณ 63 นะคะ ถือว่าเยอะที่สุดแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูรูปก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก็หนักสักประมาณ 58 ถึง 61 ประมาณนี้นะคะ ไปดูรูปก่อนจัดฟันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนดูรูปกันไปแล้วรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไหมคะ ก่อนกับหลังจัด อันนี้คือจริงๆจัดจะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่ไปทำรีเทนเนอร์แล้วก็เอาเหล็กออกนะคะ พอดียังไม่มีเวลานะคะ ก็เลยยังไม่ได้แบบไปทำตัวรีเทนเนอร์นะคะ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์การจัดฟันนะคะ ของจอยนะคะ ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ดูจากรูปแล้วดูไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมจริงๆฟันจอยมีปัญหาเยอะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวในคลิปหน้าเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย